สานางสาวไทยลำปางอ่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคุณนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนางสาวไทยลำปางนิสาชยานิสาอ้อยหวานค่ะ
คุณได้ตำแหน่งนี้มาอะไรครับตำแหน่งวันนี้ที่คุณได้มาฮะคุณ
อ่าวันนี้เป็น Miss Face Beauty ค่ะ
ว้าวอ่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเราอีกครั้งหนึ่งก่อน
ก็ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกองใหญ่
เออ อืม
สปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็กองจังหวัดลำปางด้วยที่ support กันมานะคะ ก็ถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่อบอุ่นกันมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามาอยู่ในกองแล้วมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ อ่า ได้เลยนะ คุณจะไปต่อไหมฮะ
ไปต่อค่ะ รู้สึกว่ามารอบนี้แล้วเรารู้สึกว่าโอเคเวทีมีศักยภาพมากแล้วก็มีคุณค่าสำหรับเรามาก
อืม
เราก็จะไปพัฒนาศักยภาพให้เหมาะสมกับเวทีเพิ่มขึ้น
ว้าวเอาฝากช่องทางการติดตามเฟซบุ๊กหรืออินสตาแก็
ก
รมได้เลย
Facebook นะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยค่ะชยานิสาอ้อยหวานค่ะ ใช่ ไปติดตามผลงานกันได้ค่ะ
ขอบคุณลำปางมากค่ะ บ๊ายบาย